ว่าออกไปช่วงนั้นแบบซูเปอร์สตาร์เลยแบบออกไปไหนแบบคนแถวบ้านแม่งรู้จักหมดเลยแล้วแม่งก็ตะโกนพี่ขอกระจกห้องอ่ะพี่ขอเข้าแคร์หน่อย
วงการสตรีมเมอร์ของไทยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงการบันเทิงที่สร้างความสนุกกับผู้คนบนโลกอินเทอร์เน็ตมาอย่างยาวนาน และกว่าที่มันจะมาถึงทุกวันนี้ได้ มันก็มีสตรีมเมอร์หลายคนด้วยกันที่อยู่มาตั้งแต่ยุคบุกเบิก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่แทนเอ็กที่ในวันนี้เราจะมาเปิดประวัติของเขากันว่า กว่าที่พี่แทนจะเดินทางมาถึงวันนี้ได้ เขาต้องทุ่มเทความพยายามมากมายเพียงใด และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วล่ะก็ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ของใหม่มาแล้ว ช็อกโกแลตจากมิสเตอร์บีสยูทูบเบอร์ชื่อดัง ในราคาถูกที่สุดในไทยนะตอนนี้ กระปุกจากแอนิเมะชื่อดังอย่างจูจูสึไคเซน และอินฟลูเอนเซอร์สายฮา Emotional Damage และยังมี G Fuel รสชาติใหม่จาก Attack on Titan Naruto Rainbow Six และอีกเพียบให้จับจองในราคาพิเศษที่ Gamery Shop ลิงก์ที่ใต้คลิปเลยนะครับ รีบเลย ช้าหมดอดนะครับ สำหรับพี่แทนในตอนแรกเริ่มเลยนั้น เขาก็ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับยายเป็นส่วนใหญ่ที่จังหวัดชลบุรี เพราะว่าแม่ทำอาชีพเป็นพยาบาลและต้องอยู่ต่างจังหวัด แต่เขาก็มารู้จักกับโลกของวิดีโอเกมได้ จากการที่มีเพื่อนบ้าน ที่เป็นรุ่นพี่ที่มีเครื่องเล่นเกม Famicom ที่ในตอนนั้นมันก็ถือเป็นหนึ่งใน rare item สำหรับเกมเมอร์ยุคบุกเบิก และมันก็สร้างความสนุกกับพี่แทนตั้งแต่นั้นมา นอกจากนั้นแล้วในวันรวมญาติของครอบครัวพี่แทน เขาก็ได้พบว่าลูกพี่ลูกน้องมีเครื่องเกมบอยที่ในตอนนั้นจะเป็นเครื่องใหญ่ๆ พกพาไม่ค่อยสะดวก แต่สำหรับความสนุกนั้นก็ยังให้ได้อย่างเต็ม 100%แน่นอนว่าเมื่อเห็นเครื่องเกมดังกล่าว พี่แทนก็เลยตัดใจขอแม่ให้ซื้อเครื่องเกมบอยให้หน่อย และคุณแม่ก็ได้จัดให้ตามคำขอ และมันก็นับว่าเป็นเครื่องเกมแรกที่พี่แทนนั้นได้ครอบครองเลยก็ว่าได้ และพี่แทนก็ได้เล่นเครื่องเกมดังกล่าวมาอย่างยาวนานก่อนที่จะเข้าสู่ยุคผันเปลี่ยนจากเกมตลับมาสู่เกมแผ่น และยุคเพลย์หนึ่งนี้เองก็ทำให้พี่แทนติดเกมเข้าให้อย่างจังจนถึงขั้นที่ว่ายอมโดดเรียนออกมาเพื่อที่จะได้เล่นเกม แต่ถึงกระนั้นเมื่อมาถึงยุคของเพลย์2ที่รุ่งเรืองในประเทศไทยพี่แทนกลับก้าวข้ามมัน และก็มาเล่นเกมคอมพิวเตอร์ และแน่นอนว่าพี่แทนเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นเกม FPS แต่ถึงกระนั้นเกม Counter Strike ที่เป็น mod ของเกม Half-Life ก็ไม่ได้ถูกอกถูกใจพี่แทนสักเท่าไหร่เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเกมยิงที่เป็นแบบรอบๆ พี่แทนก็ไม่ค่อยชอบ แต่ชอบเกม FPS ที่เน้นได้เล่นเรื่อยๆ และมีกลิ่นอายของความเป็น Survival เสียมากกว่า แม้ว่าพี่แทนจะชื่นชอบในการเล่นเกมเป็นอย่างมาก และก็มีการโดดเรียนบางครั้งบางคราว แต่เขาก็ไม่เคยทำเรื่องที่ครอบครัวต้องหนักใจ เพราะว่าพี่เขานั้นมักจะพูดคุยกับครูที่จับได้ว่าเขาโดดเรียนยังไง และก็ทำข้อตกลงกัน แต่เมื่อเติบโตขึ้นจนถึงชั้นมัธยม 3 พี่แทนก็ได้ย้ายมาเรียนที่ใหม่ในจังหวัดระยอง และก็ต้องอยู่ในสังคมนักเรียนที่เต็มไปด้วยผู้ชายที่มีนิสัยเกเร และเพื่อที่จะให้มีเพื่อนพี่แทนก็เลยต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองเพื่อให้เข้ากับเพื่อนใหม่ได้และมันก็เป็นช่วงที่พี่แทนนั้นแทบจะไม่ได้เล่นเกมที่ตัวเองชื่นชอบเลยแน่นอนว่าการอยู่ในสภาพแวดล้อมเช่นนั้นคนที่เป็นผู้ปกครองก็ต้องเป็นห่วงใช่ไหมล่ะครับและพฤติกรรมในภายหลังที่พี่แทนได้ขึ้นเป็นหัวโจกของกลุ่มก็เลยให้คุณแม่ตัดสินใจที่จะพาพี่แทนออกจากโรงเรียนดังกล่าวและกลับมายังบ้านเกิดที่ชลบุรีการกลับมาในครั้งนี้มันก็ทำให้พี่แทนได้เจอกับเพื่อนเก่าที่เคยได้ร่วมเล่นเกมด้วยกันและมันก็ทำให้เขาได้กลับมาสู่โลกวิดีโอเกมอีกครั้งแต่ว่าพี่แทนก็ไม่ได้ติดเกมขนาดที่ต้องเล่นทุกวันเพราะว่าในช่วงนั้นพี่แทนก็ได้ทำงานไปด้วยจากการที่ไม่ได้เรียนต่อและก็ได้ใช้ชีวิตแบบวัยรุ่นทั่วๆไป
พอเรียนไม่จบแม่ก็ไม่ให้ตังค์แล้วเพราะเราเกเรแม่ไม่เรียนเราไม่เรียนอะแม่ก็ไม่เลี้ยง ประมาณอย่างนั้นแล้วเพราะว่าแม่เขาจะให้เงินก็ต่อเมื่อเรายอมไปโรงเรียนแต่เรา
อา
คือเราติดสบายอะเกเรด้วยอะอยากตื่นสายอยาก ออกไปเจอเพื่อนช่วงนั้นมันเป็นชีวิตที่แบบเออถ้าคนฟังก็ไม่ควรตามอะ <chuckles> กลับไปทำอะไรถ้าเกิดกลับไปแก้ได้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่อยากจะแก้นะ เพราะว่าฝันอยากจะมีชีวิตในแบบ ในรั้วมหาลัยอะไรอย่างนั้นเหมือนกันในยุคนั้นใช่
และจุดเปลี่ยนผ่านของชีวิตก็ได้มาถึงเมื่อพี่แทนถูกวินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในโรคติดต่อที่ค่อนข้างอันตรายและยารักษาในยุคนั้นก็ยังไม่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับในปัจจุบันมันจึงทำให้พี่แทนต้องแยกตัวออกมาและก็ใช้เวลารักษานานนับปีกันเลยทีเดียวทว่าในช่วงหนึ่งนั้นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของพี่แทนไม่น่าเบื่อหน่ายก็คือวิดีโอเกมและเกมที่ทำให้เขาติดเป็นอย่างมากก็คือเกมอย่าง Maple Story ที่เป็นเกมออนไลน์ MMORPG ที่ฮิตติดกระแสเกมเมอร์ไทยในยุคนั้นและก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเกมที่พี่แทนใช้เวลาเล่นมากที่สุดเกมหนึ่งในช่วงชีวิตเลยก็ว่าได้
Maple เนี่ยผมเล่นตั้งแต่แบบเกมมันยังเป็น
มันดีอะ
ภาษาญี่ปุ่นอะจนมันมาเปิดในไทยจนมันเจ๊งอะ
อ๋อคือเราเล่นตั้งแต่อยู่เซิร์ฟนอกเลยครับช่วงแรก
ใช่ ยุคนั้นคนจะโตมากับ Ragnarok ยังไงทุกคนเข้าร้านเกมแม่งต้องเล่น Ragnarok
ผมก็เล่นช่วงนั้น
แต่ผมอะก็โตมากับ Maple ใช่จะเป็นเกมเดียวที่เวลาผมเข้าไปนั่งในร้านเกมแล้วแบบคนแม่งจะมามองไอ้เหี้ยเกมอะไรวะแม่งเล่นเกมอะไรวะใช่มันเป็นเกมที่ผมเล่นโอ้โฮน่าจะนานที่สุดใน ช่วงชีวิตของผมแล้วมั้งเพราะว่าผมเล่นตั้งแต่ป5ป6ช่วงนั้นน่ะยาวมาจนประมาณอายุ17-18ได้อะคือเล่นมาแบบไม่เล่นตลอดทุกวันแต่หมายถึงว่าเล่นๆเลิกๆเล่นๆเลิกๆคือมีเวลาว่างไปร้านเกมก็จะเล่นเกมนี้อะไรอย่างเงี้ย
ในเวลาต่อมาพี่แทนก็ได้มาเจอกับเกม Arma 2 ที่มันเป็นเกมจำลองยุทธวิธีทางทหารและก็ยังมีความเป็น Open World อีกด้วยนอกจากนั้นตัวเกมก็ยังมีการลง mod สุดยอดนิยมในช่วงนั้นอย่าง DayZ ที่มันก็ตรงกับความชอบของพี่แทนแทบจะทุกอย่างและพี่แทนก็ใช้เวลาเกมมาระยะหนึ่งจนกระทั่งในระหว่างความนิยมของ DayZ นั้นกำลังพุ่งพล่านมันก็ได้มีเกมที่เปิดตัวออกมาและได้รับความนิยมไม่แพ้กันซึ่งนั่นก็คือเกม Warzone หรือชื่อคือ Infestation ซึ่งความพิเศษของมันนั้นก็คือการที่ไอเทมภายในเกมมันสามารถทำเงินให้กับผู้เล่นได้และพี่แทนก็ได้เข้าไปเล่นเกมนี้และก็ชอบมันอย่างมากบวกกับการที่ไอเทมสามารถขายเป็นเงินจริงได้มันก็กลายเป็นลู่ทางในการหารายได้ของพี่แทนไปโดยปริยายแต่ด้วยความที่เกมนั้นมันไม่มีไกด์ภาษาไทยและหาคลิปใน YouTube ก็ไม่ค่อยจะมีมันก็เลยพี่แทนนั้นต้องอาศัยการค้นคว้าด้วยตัวเองผ่าน Google และจุดนี้เองมันก็ทำให้เขาได้พบกับแพลตฟอร์มอย่าง Justin TV หรืออีกชื่อในอนาคตก็คือ Twitch ที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน ซึ่งคนที่พี่แทนได้ไปเจอในแพลตฟอร์มไลฟ์นั้น ก็คือคนอย่าง Submit 1G ที่กำลังเล่นเกม War Z อยู่ซึ่งพี่แทนก็ยังไม่เข้าใจว่าการไลฟ์สตรีมมันคืออะไรทำไมแชทถึงไหลอย่างนั้น จนกระทั่งเขาได้เข้าใจว่าในตอนหลังมันคือการถ่ายทอดสดในโลกออนไลน์
ผมก็กดเข้าไปดูใน Twitch แล้วก็ เจอกับคนที่เล่นเกมเนี่ยโอ้เป็นสิบๆคนเลยเขา live stream อยู่ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้มันคืออะไร เราก็เปิดทิ้งไว้แล้วเราก็นั่งดู แล้วเราก็เห็นแชทมันเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรามา get ว่าอ๋อเหี้ยแม่งคือถ่ายทอดสดนี่หว่ามันคือการสตรีมมิ่งอะ
อืม
รู้จักตั้งแต่ตรงนั้นน่ะเราก็ว้าวกับมันมากแบบเชี่ยแม่งเจ๋งดีว่ะเออเพราะเรารู้จักรายการถ่ายทอดสดก็คือแบบพวกเหมือนข่าวเช้าเหมือนอะไรแบบนั้นน่ะใช่ไหมครับในยุคเด็กๆอะเนาะ
อืม
ผมก็ดูแล้วผมก็แบบมันเจ๋งดีอะมันน่าสนใจอะ ตอนนั้นคือเริ่มจากความ แบบชอบเห็นแล้วชอบแล้วอยากทำอยากลองทำ
แน่นอนว่าเมื่อได้เห็นผู้คนในต่างประเทศทำการไลฟ์สตรีมบนแพลตฟอร์มออนไลน์ มันก็กระตุ้นความอยากของพี่แทนที่จะลงมือทำเช่นเดียวกัน ถึงกระนั้นความที่ยังไม่เข้าใจถึงวิธีการของมัน พี่แทนก็เลยลงมือค้นคว้าด้วยตัวเองใน Google อีกครั้ง เพื่อศึกษาว่าการไลฟ์สตรีมมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง และด้วยความพยายามที่พี่แทนก็ได้ใช้ Google Translate ในการพิมพ์คุยในแชทของ Live Stream Summit 1G เพื่อสอบถามว่าการไลฟ์สตรีมนั้นมันทำยังไงบ้างจนกระทั่งในแชทก็ได้มีคนเข้ามาให้ชื่อโปรแกรม และพี่แทนก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรแกรมดังกล่าว แต่แม้ว่าจะได้ชื่อโปรแกรมมาแล้ว ใน YouTube ยุคนั้นก็ดันไม่มีวิธีสอนการใช้งานเสียนี่ มันก็เลยทำให้พี่แทนต้องไปศึกษาอีกว่ามันต้องทำยังไงถึงจะไลฟ์สตรีมได้ อีกทั้งความที่ไม่ช่ำชองในภาษาอังกฤษ ก็เลยให้น้องปอนจีเนียสเข้ามาช่วยแปลภาษาอังกฤษให้ จากนั้นพี่แทนก็เลยลองมาไลฟ์สตรีมดู ลองตั้งค่าต่างๆด้วยตัวเอง จนเขานั้นสามารถไลฟ์บน Twitch ได้สำเร็จแต่มันก็ตามมาด้วยปัญหาของเรื่องอินเทอร์เน็ตที่มันช้ากว่าชาวบ้าน บวกกับเซิร์ฟเวอร์สำหรับการไลฟ์นั้น มันก็ไกลจากบ้านเราในช่วงเวลานี้ มันก็เลยทำให้ภาพในการไลฟ์ของพี่แทนในตอนแรกค้างแล้วก็ไม่ขยับ เมื่อเป็นเช่นนั้นพี่แทนก็เลยศึกษาอีกว่าต้องแก้ปัญหาอย่างไร จนเขาก็ได้เข้าใจว่า speed ของอินเทอร์เน็ตนอกจากจะมีการดาวน์โหลดแล้ว มันก็มีการอัปโหลดที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญของการไลฟ์อีกด้วย และด้วยจุดนี้เองพี่แทนก็ได้มีการติดตั้งอินเทอร์เน็ตใหม่ที่มีความเร็วในการอัปโหลดมากกว่าเดิม ราคาต่อเดือนก็เกือบแต่หลักหมื่น แต่มันก็ยังไม่พอ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ในยุคนั้นมันก็อยู่ไกลจากประเทศไทย และถึงแม้จะเป็นแบบนั้นตัวของพี่แทนก็ไม่ลดละความพยายามในทุกครั้งที่เขาเล่นเกม เขาก็จะยิงสตรีมไปด้วย เพื่อดูว่าในแต่ละวันมันให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไร แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ที่มันเคยอยู่ไกลแสนไกล ในตอนนั้นมันก็ได้มีการปรับเปลี่ยน และมีการเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ใหม่เข้ามาอย่างประเทศฮ่องกง ซึ่งมันก็ทำให้พี่แทนสามารถ live stream ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก แต่ในด้านของคุณภาพมันก็ไม่ได้ออกมาตามที่พี่แทนต้องการ แม้ว่าภาพจะขยับแล้ว แต่ว่าความละเอียดของภาพกลับไม่มีอยู่เลย แถมมันก็ยังมีการค้างเป็นช่วงๆ จนพี่แทนก็ท้อบวกกับค่าใช้จ่ายที่มากเกินไปในแต่ละเดือน เขาก็เลยยอมแพ้ไปในตอนนั้น อย่างไรก็ดีตัวโปรแกรมที่ใช้ในการไลฟ์นั้น พี่แทนก็ได้เล็งเห็นอีกศักยภาพหนึ่งของมัน ซึ่งนั่นก็คือการอัดภาพหน้าจอไปด้วย และมันก็ทำให้เขามองว่านี่มันสามารถทำให้เขาลงคลิปบนแพลตฟอร์มต่างๆได้ จุดนี้เองก็เลยพี่แทนนั้นเริ่มศึกษาของการตัดต่อวิดีโอ และก็ทำ channel YouTube ของตัวเองขึ้นมา นอกจากนั้นในเวลาเดียวกัน มันก็ช่างเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะในชีวิตของเขา เมื่อเกม Infestation ก็ได้มีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ในไทย และมันก็เลยทำให้พี่แทนกลายเป็นขาเทพของเกม อินเทอร์เน็ตก็มีการอัปเกรดในราคาเดิม เซิร์ฟเวอร์ live stream ก็ใกล้บ้านมากขึ้น แถม YouTube ก็ยังไลฟ์สดได้อีกด้วย จุดเปลี่ยนที่สำคัญนี้มันก็ทำให้พี่แทนเลือกจะไลฟ์สดตั้งแต่วันแรกที่เกม Infestation เปิดให้เล่น และตัวพี่แทนเองก็รู้สึกประหลาดใจไม่น้อย ที่ live stream ของเขามีคนเข้ามาชมกันเป็นจำนวนมาก ทั้งๆที่ไม่ได้มีการโปรโมทใดๆ ไม่ได้มีชื่อเสียงในตอนนั้น และชื่อที่ใช้เองก็คือ TanX ที่มาจากชื่อของตัวเองบวกกับสัญลักษณ์ของมิตรภาพจากแอนิเมะเรื่อง One Piece จนมันได้ความหมายว่าตัวของพี่แทนและของเพื่อนนั่นเอง
คือทุกอย่างมันเหมือนกับมันมาพร้อมกันหมดเลย คือผมได้อินเทอร์เน็ตที่มันใช้งานได้แล้ว มีค่าอัปโหลดที่ดี เกมที่ผมเล่นเข้ามาเปิดในไทย แล้วก็ผมได้มารู้จักกับ live stream ในยูทูบ 3 อย่างแม่งมาพร้อมกันเลย เพราะฉะนั้นเราทำยูทูบใช่ไหมล่ะ เราทำยูทูบเราก็ไปเจอฟังก์ชันที่แบบ ไลฟ์สด อ้าว แม่งมีตรงนี้ด้วย แล้วมันทำยังไงวะ ทุกอย่างมันเข้ามาพร้อมกัน แล้วผมก็วันแรกที่เกมเปิดในไทย ผมก็ stream เลย แล้วมันก็มีคนที่อยากจะรอดูผมอยู่แล้ว มันก็เข้ามาดู จากผมที่เคย stream แบบ TeamSpeak อะ ดูกันเองกับกลุ่มเพื่อนอะ มันก็มาจากไหนกันก็ไม่รู้ แล้วผมก็ไม่ได้เอาไปแชร์ที่ไหนด้วยนึกออกใช่ไหม ผมก็
แค่ไลฟ์แบบของเราเอง
แค่ไลฟ์อะ ใช่ อุ๊ย ยุคนั้นต้อง Algorithm ยูทูบค่อนข้างน่ารัก ก็คนมันก็เข้ามาดูกันเป็นพันเลย
โอ้ยพันเลยช่วงนั้นคือเยอะนะ
แบบ ไลฟ์แรกผมยังตกใจเลยแบบมาจากไหนกันวะเนี่ย แล้วผมก็แบบ ทำตัวไม่ถูกอะ แบบขอคู่มือแบบการรับมือกับความดังอะนึกออกเปล่า <chuckles> ต้องมาอย่างนั้นเลย มาเป็น meme เลยอะ เออแบบผม
แชทไหล
ใช่ๆ เราก็ทำตัวไม่ถูก แล้วก็นั่นแหละก้าวเข้ามาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
แน่นอนความสำเร็จนี้มันก็ได้ให้พี่แทนรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ตัวเองสามารถทำให้ความพยายามของตัวเองประสบความสำเร็จได้ และนับจากนั้นพี่แทนก็เลยเลือกจะแบ่งเวลามา live stream ในแต่ละวัน แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าจะสร้างรายได้จากมันอย่างไร จนกระทั่งพี่แทนได้เข้ามาพูดคุยกับน้องเคียวฮารุฮิถึงการสร้างรายได้แพลตฟอร์ม YouTube จนเขาได้เข้าใจเกี่ยวกับ MCN ที่มันจะสร้างรายได้ให้กับยูทูบเบอร์ในช่วงแรก แต่ว่า MCN นี่เองที่เป็นตัวที่ตัดรายได้อย่างมหาศาลจากครีเอเตอร์เช่นเดียวกัน จากการที่เริ่มจะกลายเป็นที่รู้จัก มันก็ได้พี่แทนได้รับการตอบรับจากผู้คนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นพนักงานเซเว่นก็รู้จัก เด็กๆในเกมก็ได้ donate เงินให้ แถมยังมีคนมาเคาะประตูบ้านเพื่อขอเข้า clan ในเกมกันเลยทีเดียว
แค่รับมือกับคนที่เข้าหาก็ค่อนข้างยากแล้ว เพราะออกไปช่วงนั้นแบบซุปเปอร์สตาร์เลยแบบออกไปไหนแบบคนแถวบ้านแม่งรู้จักหมดเลยไปเซเว่นพนักงานเซเว่นแม่งเห็นแล้วแม่งบอกพี่ไปเลยผมเลี้ยงผมจ่ายให้เอาของมากองหน้าเคาน์เตอร์พี่ผมจ่าย เรียน
อันนี้คือมีจริงใช่ไหมมีจริง
มีจริง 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 เด็กบางคนแม่งรู้ว่าเราอยู่ไหนอะ ผมนั่งเล่นเกมอยู่อะ เมื่อก่อนคือเกม Warzone มันจะมีระบบแบบว่า clan อะ เหมือน Guild อะ
อ่าฮะ
คนโอ้อยากเข้า clan เรามาก ผมนั่งเล่นเกมอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ห้องเมื่อก่อนอยู่ห้องที่ทำงานนี่แหละ แม่งช่วงเย็นๆ แม่งเด็กแว้นมา มืดฟ้ามัวดินอะ เราก็เคยเป็นเด็กแว้นมาก่อน เราก็แบบเหี้ยกูไปเคยทำอะไรใครแล้วแม่งจะมาเอาคืนตอนนี้เปล่าวะ แม่งขับรถกันมาเสียงท่อ แล้วมาจอดหน้าห้องเรา แล้วแม่งก็ตะโกน พี่ ขอกระจกห้องอะ พี่ ขอเข้าแคนหน่อย แบบเชี่ยมึง <chuckles> อะไรวะเนี่ย ตกใจดิ
นึกว่ามาตีเรา
เราตกใจอะ เราก็นั่งเงียบๆอยู่ในห้องอะ ไม่กล้าส่งเสียงอะ ให้มันคิดว่าเราไม่อยู่ แล้วมันก็จากไป มันมีแบบถึงขั้นอย่างนั้นแล้วอะ
และด้วยรายได้จากโฆษณาที่ทำให้พี่แทนนั้นมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ แผนชีวิตของพี่เขาก็เริ่มจะมีการขยับบ้าง โดยเขาก็วางแผนเอาไว้ว่าถ้าเงินที่ได้จากการทำช่องมันมีมากพอๆกับงานที่เขาทำประจำอยู่ เขาก็จะตัดสินใจเลือกการ live stream เป็นอาชีพหลักแทน โดยช่วงเวลาที่พี่แทนเริ่มสั่งสมประสบการณ์ นับตั้งแต่ที่ริเริ่มการไลฟ์มานั้น มันก็กินเวลากว่า 3 ปีด้วยกัน กว่าที่ความพยายามของเขาจะออกดอกออกผล และเมื่อเงินที่ได้จากช่องเทียบเท่ากับเงินเดือนของงานประจำแล้ว ตัวของพี่แทนเองก็ไม่คิดมาก ตัดสินใจลาออกและมาทำช่องแบบเต็มตัวในทันที จากนั้นพี่แทนก็เลยอยากจะลองดูว่าเงินที่ได้มามันจะสามารถเลี้ยงดูชีวิตของเขาได้หรือไม่ เขาก็เลยลองย้ายออกมาอยู่คนเดียว แม้ว่าผู้เป็นแม่จะไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ก็ตาม แต่ว่าเขาก็ต้องมาเจอกับความจริงของยูทูบเบอร์ว่าไม่ใช่ทุกคลิปที่มันสามารถกลายเป็นที่โด่งดังได้หมด และรายได้ของเขาเองก็เริ่มจะหดหาย จนเขาก็ต้องยอมรับกับความจริง และก็ต้องย้ายกลับไปอยู่กับแม่ ซึ่งการย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี เพราะว่าเขาไม่ต้องแบกรับภาระด้านค่าใช้จ่ายที่มากเกินไป จากนั้นพี่แทนก็ทำการ live stream มาเรื่อยๆ และก็มีการเปลี่ยนเกมที่เล่นไปตามกระแสของสังคมเกมในช่วงเวลาต่างๆ จนกระทั่งการมาถึงของเกม PUBG ที่มาทำให้พี่แทนนั้นได้กลายเป็นหนึ่งในนักกีฬา e-sport ของเกมดังกล่าว แต่พี่แทนเองก็ไม่ชื่นชอบในการแข่งขันสักเท่าใด เพราะว่ามันมีความกดดันสูง และก็ยังเป็นการแบกรับความหวังของผู้คนหลายๆคนอีกด้วย แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น เขาก็มาทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบอยู่เสมอในหลายต่อหลายครั้ง
ผมไม่ชอบการเล่นเกมภายใต้สถานการณ์หรือว่าสภาวะที่กดดัน
อ่ามันเครียดเกินนี่ใช่ไหมมันเครียดตึงเกิน
ผมไม่ชอบผ มไม่ชอบที่จะเป็นส่วนหนึ่งของความคาดหวังและทำให้คนผิดหวังผมไม่ชอบแล้วผมก็อย่างที่ผมบอกผมไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์ที่แบบกดดันผมตัดสินใจรวมทีมก็เพราะว่ามันเป็นทีมมันดูทรงเป็นทีมขำๆผมไม่รู้ความซีเรียสของแต่ละคนว่าทุกคนจริงจังกันขนาดไหนแต่ว่าผมกับก้าคือเรามันเหมือนเป็นทีมขำๆเราเล่นด้วยคือเราแค่อยากเล่นเกมด้วยกันเอ้ยมีทีมแข่งว่ะมันก็ลองดูมันดูเป็นทีมอินฟลูเอนเซอร์ตอนนั้นน่ะใช่ป่ะถ้าเกิดยุคย้อนกลับไปในยุคทองตรงนั้นคือ4ตัวท็อปของวงการเกม shooting เลยนะ
ครับใช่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 
ผมเรียกว่าอย่างนั้นแล้วกันแล้วเราก็รวมทีมกันจนเราชนะแล้วก็ไปแข่งแล้วก็วันที่แข่งวันสุดท้ายผมรู้สึกได้ถึงความเขาเรียกว่าไงนะ ความจริงจัง ของเพื่อนร่วมทีมเมื่อเห็นเพื่อนร่วมทีมจริงจังอย่างนั้นผมก็ ไม่อยากจะขัดศรัทธาผมก็บอกเพื่อนเลยว่าเออกลับมาคือกูออกเพราะว่าเชื่อว่ามันมีตัวเลือกที่ดีกว่าผมคนที่อยากจะแข่งเกมคนที่อยากจะเก่ง พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเป็นที่หนึ่งอะไรเงี้ยผมแค่อยากเล่นเกมกับเพื่อนน่ะผมไม่ได้อยากจะ ไม่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของความคาดหวังแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่กดดัน
อ่า
อันนี้ใช่ไหมผมพูดแล้วนะว่าผมไม่ชอบการแข่งขัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมไม่ได้เกลียด e-sport นะผมชอบเป็นผู้ชมถ้าในสิ่งของ e-sport ผมชอบเป็นผู้ชมผมชอบที่จะเชียร์ชอบที่จะดูแข่งชอบความตื่นเต้นแต่ไม่ชอบความกดดัน
อ่า
แล้วผมพูดว่าผมไม่ชอบอย่างเงี้ยผม ไปแข่งเกมอื่นจนชนะมาได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่คือคำถามต่อไปที่ถามใช่ไหมผมดักทางรอเลยใช่
ใช่ครับ
มันเป็นนิสัยเสียอย่างหนึ่ง ที่เราทำย้อนแย้งกับสิ่งที่เราพูด เกมต่อมามันคือ Fortnite ที่ผมแข่งแล้วก็ลามมายัน Apex มันจะมีนิสัยเดียวกันที่ผมทำผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นเก่งจนไปถึงในระดับที่แบบว่ามันคือจุดสูงสุดของเกมเกมนั้นน่ะคำว่าจุดสูงสุดในที่นี้ของผมคืออะไรคือเกมมันมีระบบ
อ่าฮะ
rank อย่าง Apex มีสุดที่ Predator ผมเล่นจนถึง Predator แล้วมันยังไงมันพิสูจน์อะไรได้ว่าผมเก่งกว่านี้ได้ไหมนึกออกเปล่าผมอยากแบบไอ้เหี้ยเรา อันนี้คือเก่งแล้วเหรอเรายังรู้สึกว่าแม่ง
<chuckles> ยังไปยังไปได้อีก
easy ใช่ มันยังไปได้อีกผมก็เลยแบบสุดท้ายก็ต้องพาตัวเองกลับไปเข้าไปสู่ในการแข่งขันแบบสมัครใจนั่นแหละเป้าหมายที่เข้าไปมันต่างกันออกไปอย่างตอน PUBG มันคืออยากเล่นเกมกับเพื่อนแต่รอบนี้คือผมอยากพิสูจน์ตัวเองกับตัวเองนะมันคือการ challenge ตัวเองว่าเราไปได้ไกลขนาดไหน เราเก่งอะไอ้หมอนั่นแม่ง stream เว้ยแม่งทำยูทูบแม่งดูเก่งอะแต่เราไม่เคยเจอกันในแมตช์เลยอะ เจอกันเนี่ยมันสู้เราได้เปล่าวะมันเจ๋งขนาดไหนวะ challenge ตัวเองอยากรู้ว่าเราเก่งกว่าใครกากกว่าใครอยากเจอของจริง
อ่าคือมันเป็น
อย่างนั้นเลย
drive ในเรื่องของความว่าแบบเฮ้ยอยากเจอคนเก่งแต่ว่าไม่ต้องมาคาดหวังว่ากูจะชนะอะไรนะกูแค่อยากเล่นกับคนเก่งเฉย
ใช่ผมแค่อยากรู้ว่าผมอะ กับไอ้หมอนั่นน่ะใครแม่งจะเจ๋งกว่ากันวะแต่เดี๋ยวก่อน คนดู ไม่ต้องตามมาดูไม่ต้องตามมาเชียร์ผมแค่จะไปพิสูจน์ตัวเองเฉยๆแต่ อยู่ในจุดนี้มันทำอย่างนั้นไม่ได้
ๆอืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันมีคนที่เขาอยากจะ เชียร์เราอยากจะ ร่วมลุ้นไปกับเราอยากที่จะให้เรา ชนะ
แน่นอนว่าการได้เป็นนักกีฬาสองพี่แทนนั้น นอกเหนือจากผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้ว ตัวของพี่เขาเองก็ยังเป็นไอดอลของเด็กๆ เป็นแรงบันดาลใจที่จะกล้าเข้าสู่วงการ e-sport อีกด้วย ถึงขนาดที่ว่ามีเด็กไทยยอมบินไปยังต่างประเทศ เพื่อติดตามการแข่งขันของพี่แทนติดขอบสนามเลยก็มี และแม้ว่าในบางครั้งพี่แทนก็มาเจอกับผู้ชมที่ค่อนข้าง toxic เข้ามาโจมตีด้วยคำพูดต่างๆ นานา แต่พี่แทนนั้นก็สามารถรับความกดดันตรงส่วนนั้นได้ จากการที่ต้องเผชิญกับความ toxic มาอย่างยาวนานนับตั้งแต่ที่เริ่มทำช่องของเขามา
มันคิดจะด่ามันก็ด่า มันบุลลีมันคือมันเป็นแชตที่แบบว่าแม่งโคตรมันอะโอ้โฮโคตรมันผมบอกเลยผมวันๆ stream สัก3ชั่วโมงอะ2ชั่วโมงครึ่งผมนั่งด่ากับแชตอะผม โคตรมันอะผมผ่านอย่างนั้นมานึกออกปะผมผ่านแบบ ผมโต้ตอบกับ hater ที่แบบว่า hater ก็นะ hate อะก็ช่างแม่งดิกูทำถูกต้องแต่ไม่ถูกใจมึงมึงก็ด่าอยู่ดีผมก็นั่นแหละ มันกับพวกนั้นอะมันตั้งแต่เริ่มแล้ว พอมาเจอแชทใน Twitch แชทอะไรในยุคที่แบบว่าแข่งขันแล้วก็ โอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่ได้เก่งเหมือน ไม่มีผลผมข้ามจุดนั้นมา ตั้งแต่เริ่มแล้ว
ซึ่งมาถึงตอนนี้เป้าหมายของพี่แทนก็สามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนับตั้งแต่การเริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2012 และในตอนนี้พี่แทนก็ยังออกมาทำคอนเทนต์ลงช่องของตัวเองอยู่เรื่อยๆพร้อมกับยังสร้างความสนุกและความสุขให้กับผู้ชมของเขาอย่างเสมอมาและเป้าหมายที่สำคัญที่สุดของพี่แทนเลยก็คือการดูแลครอบครัวให้อยู่ดีกินดีมีความสุขเมื่อได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าครอบครัวถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่แทนนั้นมีวันนี้ได้แน่นอนว่าด้วยความสำเร็จของพี่แทนก็ทำให้ครอบครัวนั้นยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นและถึงแม้ว่าแผนการในอนาคตของพี่แทนก็ยังไม่แน่นอนชัดเจนแต่พี่แทนก็มีการเอ่ยไปในเอาไว้ว่าเขาจะกลับมาทำช่องอีกครั้งและก็พร้อมจะสร้างความสุขให้กับผู้ชมเขาเหมือนเช่นเคยและนี่ก็คือประวัติของ TanX ผู้บุกเบิกวงการ live stream ของประเทศไทยซึ่งตัวของพี่แทนเองนั้นก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของความพยายามที่ทำให้เป้าหมายของตัวเองสำเร็จ และแน่นอนว่าเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วหลายๆคนก็น่าจะเรียนรู้ความสำเร็จของพี่แทนและนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองกันได้ไม่มากก็น้อยนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนกันมานะครับ ตั้งแต่เริ่มเลยจนถึงปัจจุบันหรือว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เข้ามาในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของช่วงชีวิตผมก็แล้วแต่ คือมันดีมากๆ แล้วก็คุณส่งผมมาได้ไกลโคตรๆจนถึงตรงนี้ผมมีทุกอย่างที่ผมอยากจะมีแล้ว แล้วก็ สิ่งต่างๆต่อๆไปในอนาคตที่ผมจะทำเนี่ย ก็ฝากติดตาม support ต่อๆไปด้วย มันคงเป็นอะไรที่ผมใช้คำว่ามันใหม่กับผมแล้วกัน แต่ว่าก็คงจะเก่าสำหรับพวกคุณแหละ แต่ ก็ลองดูแล้วกันนะ ผมก็จะลองดูเหมือนกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากๆ
ซึ่งพี่แทนก็ถือเป็น content creator ของทีม MITH และก็อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานและแน่นอนว่าทีม MITH เองก็มีประวัติมาอย่างยาวนานอยู่คู่กับวงการ e-sport ไทยซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าที่มาที่ไปของทีม MITH มันมีอะไรบ้างก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ